สวัสดีครับ MAT 04นะครับบีมจิชื่อดมพัวพันธ์ครับผม
สวัสดีครับ MAT 02 อาร์มอนิรุทธบุญญากรครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง Preview day เจอเพื่อนๆความพร้อมยังไง
ก็ได้กลับมาเจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ จากเวทีที่แล้วครับผม
ได้เลยวันนี้เดินทางมาจากไหนฮะ
<laughs> ผมเดินทางมาจากชุมพรเลยครับผม
ว้าวนี่แหละเป็นไงบ้างเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง
เตรียมพร้อมก็มีความเตรียมพร้อมมาดีครับทั้งทัศนคติครับการพูดการเข้าหาคนครับผม
ตื่นเต้นไหมพอดีเราก็เดินแบบเดินประกวดตรงนี้มา
ก็นิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นมากใช่
น้องอาร์มแล้วลูกเป็นเวที
เป็นนี้เป็นเวทีที่3ของผมนะครับก็ได้มาเจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับได้มาเจอหลายๆคนเนี่ย
ได้เลยแล้วจะเอาอะไรมาแข่งเขาวันที่26นี้
ของผมก็ต้องเป็นหุ่นแหละครับผม
ได้เลยอ่ะเรียนเชิญวันที่26นี้ให้ติดตามการประกวดรอบ final
ฝากด้วยนะครับ MAT 02 อาร์มนะครับวันที่ 26 นี้นะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ได้เลย26
ครับMAT 04นะครับบีมจิชื่อดมบัวพันธ์วันที่ 26 นี้อย่าลืมเชียร์ด้วยครับ
ได้เลย
ครับ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเอเม่ก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ เอเม่
สำลี
สำลีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
น้องอาร์ม
วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเอมเม่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เลยขอบคุณค่ะ